สวัสดีครับ โจฮักนะสารคาม
สวัสดีครับคนสัญจร Channel นะครับผม <coughs>
วันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับสมุนไพรในการบำรุงกำลัง
อ่า
ฟิตปรึงปังเปรี้ยนะคนสัญจร
อีกสูตรหนึ่ง
ครับ อีกส่วนหนึ่งนะ วันนี้สำหรับที่ น้องชายหรือหนอนน้อยไม่ตื่นยอมตื่นนะท่านผู้ชมมะเขือเผานกเขาหลับ
<laughs> ครับ ไม่ว่าจะเจ็บหลังปวดเอวหรือว่า
นะครับ
ไขข้อ เขาก็ได้นะครับโอ้โหหนักจังไอ้ตัวเนี้ย
เออคนสัญจรเดี๋ยวเราโชว์สักนิดหนึ่งนะครับโชว์สักนิดหนึ่งว่าสมุนไพรที่อยู่ข้างหน้าของเราเนี่ยนะครับเป็นสมุนไพรในการ
<laughs> เนี่ย นี่ครับ ที่เห็นเยอะๆนี่ครับผม
บำรุงเลือด
อืมเกี่ยวกับเลือดเกี่ยวกับน้ำเหลือง
นะครับ เกี่ยวกับเลือด ครับผม
นี่สุดยอดครับ
ร่างกายของคุณมีอะไรเลือดใช่ไหม
โอ้เลือด
เลือดนะครับอ่า
ตัวหลักอยู่แล้วล่ะเธอ
ถ้าเลือดถ้าถ้าหมดเลือดหมดยางเนี่ยคือคนก็ไปแล้วนะครับ
ใช่ ตัวนี้คือ สมุนไพรอะไรตัวเนี้ย
หัวข้าวเย็นใต้โบราณท่านผู้ชม่
นี ครับ
นะครับซึ่งหัวที่ใหญ่มากนะครับในประเทศไทยนี่หายากหาเย็น
เขาได้ทั้งเกาทั้งเอ่อหลายๆอย่างนะ
ครับผม
ไขข้อต่างๆด้วย
ครับ
อ่า แล้วอีกตัวหนึ่ง
<coughs>
ที่เราจะแนะนำกันคือตัวนี้หัวใหญ่ๆนะ
สบู่เลือด
นี่เห็นไหมครับ
สบู่เลือดจริงๆแล้วเป็นสมุนไพรในการที่วันนี้สำหรับบำรุงกำลังบำรุงร่างกายนะครับ
โอ้ ครับผม
แล้วก็
วันนี้จะมาในเจ็ดประจันบาน
โอ
วันนี้ท่านผู้ชมอาจารย์อาจารย์สุชาติเชิญนั่งสักนิดหนึ่งนะครับ
้ <laughs> ครับผม
จะอาจารย์จะนั่งตรงไหนนั่งกลางหรือนั่งริมก็ได้อ่าคน
น่านั่ง อ่า
นี่ก็ได้ครับ
คนไม่ค่อยหล่อก็นั่งข้างๆแล้วกัน
ตัวนี้จะเป็น
อันนี้
เจ็ดประจันบานวันนี้
เจ็ดประจันบานโอ้เจ็ดชนิดนะครับสูตรด้วย
ใช่
อาจารย์สูตรนี้อาจารย์ปกติแล้วในในตำรับของอาจารย์เนี่ยส่วนมากเจ็ดประจันบานหรือเสือไม่สู้
<laughs> อืม อืม
วันนี้ที่ที่ที่มาเห็นกันเนี่ย
วันนี้วันนี้เล่นเจ็ดประจันบาน
เจ็ดประจันบานท่านผู้ชมไอ้เรื่องเสือไม่สู้เนี่ยเราจะมาพูดกันอีกทีหนึ่ง
อืม อันนี้
อีกสูตรหนึ่ง
นะครับ
อีกสูตรหนึ่ง
อีกสูตรหนึ่งคือคือคือสูตรตำรับของอาจารย์อาจารย์สุชาติเนี่ยเขาจะมีมากมายท่านผู้ชม
อืม กับมีเยอะ
ครับ
เนี่ยมีมากมาย
กับ
ตัวยางสามารถปรับกันได้ครับ
อืมเราปรับแต่งกันได้นะจะเอา
นะฮะ
ได้ครับใช่
สูตรไหนสูตรไหนไอ้ตัวนี้ล่ะอ่ะ
เอา
สมุนไพรรากปลาไหลเผือกนะครับ สมุนไพรรากปลาไหลเผือกเนี่ยเป็นสมุนไพรในการบำรุงกำลังบำรุงร่างกายปรับฮอร์โมนเพศชายเทสโทสเตอโรนนะครับและแก้ไข้แก้ไอก็ได้นะ
ฟิตเปี้ยเลย
แล้วก็เพิ่ม
ครับ
โอ้ไวรัสก็ได้นะ
มวลเพิ่มเพิ่มมวลกระดูกครับ
เพิ่มมวลกระดูกนะครับ
แก้เกา
อืม
แก้
รูมาตอย
คือคือตอนในตำรับใช้ได้มากมาย
ครับใช่
นะครับ
ครับผม
แต่สำหรับวันนี้เจ็ดประจันบาน
ลดอักเสบมันได้หมดเลย เรื่องบาง
อืม
เจ็ดอย่างเจ็ดตัว
อะไรอย่างที่ อย่างที่สามละ
วันนี้เป็นสมุนไพรที่เจ็ดตัวใช่ไหมอาจารย์
ใช่เจ็ดตัวเจ็ดประจัน
อืม
ก็หัวข้อเย็น
ครับ
หัวข้อเย็นใต้โบราณหนึ่ง
ครับ
สองก็คือ
ว่านปลาไหลเปลือก
สามก็คือสมุนไพร
อ่าสบู่เลือด
ส
สบู่เลือด
สบู่เลือดนะท่านผู้ชมสบู่
นี่
สบู่เลือดนี่ก็มีคุณสมบัติมากมายเช่นกันสี่นี่ก็คือเราเอาเป็น
สี่นี่คือ
นี่
แว่นๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน
อันนี้จะมีแก่นมีมีแก่นเห็นไหมมีแก่นด้วย
อืม มีแก่นด้วย
ครับ
ไอ้ที่
อันนี้ก็คือที่เราพูดบ่อย
ไอ้ที่เน่าบ่อยไอ้พวกไปนวดสด
นะครับ เอาคนสัญจร
ดูทุ่ง
สมุนไพรที่พูดถึงนี้ก็คือดูทุ่ง
แต่ว่าสมุนไพรบางคนบางคนเนี่ยปรับเองไม่ได้เพราะว่าสมุนไพรบางตัวกินแล้วคอแห้งเราต้องปรับเราต้องปรับสมุนไพรให้เป็นถ้าปรับไม่เป็นนะกิน
อืม ครับ
ครับ
แล้วคอแห้งเลยครับ
ครับ
อันนี้กาวเครือนะ
ครับ
อ่า
อ่า
อย่างที่
สี่สี่สมุนไพรแล้วอ่าเจ็ดประจันบานเราจะเอาครบเจ็ดวันนี้
สี่แล้ว
ครับ
สี่ละคนสัญจร
อ่าเอาสี่ไปเอาสี่ไป
อันนี้ไอ้ที่หั่นเป็นอ่าอ่าแว่นๆนะท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นนะครับกาวเครือแดง
กวาวเครือแดง
อ่ากาวเครือแดงนะครับ
กาวเครือแดง
กาวเครือแดงนี้เป็นสมุนไพรบำรุงกำลังบำรุงร่างกายนะครับเปรียบเสมือนไวอาก้าท่านผู้ชมแต่ท่านผู้ชมทราบไหมว่ากาวเครือแดงเนี่ยเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณมากมายไม่ว่าจะเป็นนะครับในการเพิ่มเลือดนะครับแล้วก็เพิ่มปริมาณน้ำเชื้ออสุจิ
อืม อืม
ใครได้กินนี่นอนเลียเลยนะ
อ๋อฮะ
คือคือ บำรุงเลือดได้ดีท่านท่านผู้ชม
ใช่ครับ
ครับ
อ่า
อ่า
อ้าว
เอ่อผมก็รู้สึกว่าผมจะมือไม้สั่นไปหมดแล้ว
อ่ะไอตัวนี้
อ่าห้าแล้วนะหกนะครับ
ครับ ครับ
หกนี้เป็นสมุนไพรอะไรครับอาจารย์
อันนี้ก็คือ
อืม
กำลังช้างสาร
กำลังช้างสารท่านผู้ชมหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะกำลังช้างสารเนี่ยส่วนมากอยู่ในโถยาดองอาจารย์อันนี้อยู่ในโถยาดองใช่ไหม
กำลังช้างสาร
ใช่ครับใช่ครับ
ส่วนมาก นะครับ กำลังช้างสารนะท่านผู้ชมเป็นสมุนไพรบำรุงกำลังนะครับแก้อาการปวดเมื่อยต่างๆนะครับ
สาม ขาดตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
ครับ
พละกำลังนะครับเรื่องบนเตียงเนี่ย
ตัวหนึ่งคืออะไร
ก็เอา
เรื่องบนเตียงนี้หายห่วง
เตียงใช่ครับ
เออ
นะครับ คนสัญจรคุณมีปัญหาเรื่องบนเตียงไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
อีกตัว อีกตัวกระท่อมเลือดครับ
อีกตัวนึงก็คือ
กระท่อมเลือดอีกตัวหนึ่ง
ได้เอามาอยู่ข้างหลัง
สมุนไพรกระท่อมเลือดนะท่าน
อืม
กระท่อมเลือด
ผู้ชม
ครับผม
ใช่
กระท่อมเลือดนี้ก็คือว่าเราก็จะมีเป็นแว่นๆอยู่แล้วนะครับ
ใช่เป็นแว่น
ให้ท่านผู้ชมได้รับชมแต่ว่าโจก็จะพูดชื่อไปก่อนนะครับ
อืม
ใช่ครับ
บางที
คือคือชุดนี้เลยต้มดื่มหรือว่าดองเหล้าด้วย
ดองเหล้าก็ได้ครับต้มดื่มก็ได้
อ๋อ
ต้มดื่มก็ได้ดองเหล้าก็ได้
อย่างละอย่างละแว่นสองแว่นอย่างเงี้ย
ไอ้ ถ้าดองเหล้านี่นอนเลียเนี่ยเมา เพราะส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น
<laughs>
คือ
ดองเหล้า
คืออย่างนี้อ่าก็จะมีแฟนคลับมาบอกว่าการดองเหล้าเนี่ยคือถ้าดองแบบตัวเดียวทนๆไม่ได้นะครับไม่
ไม่ได้ครับ
อืม
ได้เพราะว่ามันต้องมีสมุนไพรที่มากมาย
ครับ คือหลายๆตัวอย่างนี้นะครับเพื่อจะหักล้างกันด้วย
อ่าหลายๆตัวนั้นดองได้แต่เขาก็ใส่ไม่มากนะอาจารย์
ไม่มากครับ
ไม่มาก
อย่างชิ้นสองชิ้นเนาะ
แต่เพราะบางตัวขมจัด
นะครับ
อืม
เราก็ดองมันก็ไม่ได้
อ่าฮะเป็นอย่างนั้นนะท่านผู้ชม
อืม เช่นเช่นไอ้ตัวนี้ก็ขมจัด
อะไรเพื่อขมครับ
อันนี้ก็ขมจัด
อืม
ครับ
นะครับ
อืม
คือบางคนบอกว่าอู้ขมแบบน่าเกลียดมากเลยปลาไหลเผือก
อันนั้น อันนั้นอันนั้นขมจัดตัวดูทุ่งก็เซ็กจัด
เอ่อส่วนดูทุ่งนี้ก็อาจารย์สุชาติบอกว่าเซ็กจัดท่านผู้ชมอันนี้อาจารย์เขาพูดเองนะ
ครับ
เช็คจัดจริงเนาะ
ครับ
อาจารย์ที่เราพูดถึงนี้คือเจ็ด
เจ็ด
เจ็ดประจันบาน
ใช่
เจ็ดชนิด
นะครับ
ก็ไอกระท่อมเลือดก็จะเป็นตระกูลเดียวกับไอ้นี่หัวข้าวเย็นเนี่ยครับตระกูลเดียวกันใช่ครับ
เหรอ คือเกี่ยวกับน้ำเหลืองเกี่ยวกับเลือดเหมือนกันแล้วก็บำรุงเส้นเอ็นอะไรพวกนี้เช่นกัน
ใช่ ใช่ครับ ใช่เวลาเวลาเวลาเราปาดออกมาเนื้อสีส้มเลยครับเวลาแห้งก็จะแดง
อ๋
อ๋ออันนั้น
เป็นเลือดเลยครับ
อ
คือกระท่อมเลือดเวลาแห้งเวลาแห้งแล้วจะเวลาตากแดดให้แห้งแล้วก็จะเป็นนะครับสีแดงท่าน
เรา
อืม
ผู้ชม
เคยลงคลิปแล้วหัวเราเคยลงคลิปแล้ว
เออเราเคยลงคลิปนะครับลงคลิปไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะครับ
เขาปลูกในไร่ก็เยอะครับท่อมเลือด
อืมกระท่อมเลือดเนาะ
อาจารย์ถ้าหากใครดูคลิป
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่มาจากส่วนใหญ่มาจากประเทศลาวครับสั่งจากลาวแต่ตอนนี้ลาวไม่ค่อยเข้า
อ๋อ
ลาวไม่ได้เข้าเพราะโควิดนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วสมุนไพรอะไรก็แล้วแต่นะครับ
เพราะว่าโควิดครับ
อืม
มันก็จะหายากหาเย็นแล้วก็สามารถที่จะ เริ่มปลูกดีกว่า
ใช่ปลูกไว้ครับเพราะ
อืม
ปลูกไว้ดีกว่า
ว่าต่อ ต่อไปมันหาไม่ได้นะครับ
คือ คืออนาคตในในบ้านเราต้นไม้ก็แผ้วถางกันเยอะ
ใช่ครับ
อืม ป่าเปอก็มาเป็นสปกหมดแล้วมันจะไปเหลืออะไรล่ะ
ครับ ในในสวนสมุนไพรเรานี้เข้าไปนี่เย็นเลยต้นไม้เริ่มใหญ่แล้วครับ
ใช่ เกือบ
อือฮึ
เย็น
เกือบสี่ร้อยไร่แล้วครับสมุนไพรที่ปลูก
ครับผม
<laughs> สุดยอดครับว่าใครอยากเรียนรู้ก็มาได้นะครับผม
ก็จะเป็นอย่างนั้น
แต่ขอให้มาขอให้มาเป็นคณะมาครับมาศึกษาฟรีได้เลยครับ
คอมเมนต์มา จะ คณะนักเรียนหรือครูอาจารย์ก็ว่ากันไปนะ
ได้หมดเลยครับมา
เอออาจารย์ทีนี้ผมมามาแจงทีละตัวดีกว่าว่าเราจะเอาขนาดประมาณเท่าไหร่ในการที่เขาจะต้มดีกว่าเนาะ
ครับผม เออ
ก็แต่แต่ละสัดส่วนก็
อ่าสมุนไพรอ่า หัวข้าวเย็นโบราณเนี่ยอาจารย์ถ้าตากแดดให้แห้งแล้วฝานเป็นแว่นๆเนี่ย
ประมาณสองกรัม
ประมาณสองกรัมนะ
สองกรัม
ใช่
ครับ
อืม
สองกรัม
ไม่ใช่สองกำมือนะ
สองกรัมก็ประมาณนี้ครับเนี่ย
อ่าฮะ
สอง
สองกรัม
ประมาณแว่น
ชิ้น
อันนี้สองกรัม
สองแว่นนะครับ
นี่อันนี้ก็
แห้งแล้วนะท่านผู้ชมแห้งแล้ว
ประมาณสองกรัมได้
อันนี้กาวเกลือแดงก็
ประมาณประมาณสองชิ้น
ราก
ประมาณสองชิ้น
อ่ะตัวที่สองคือรากปลาไหลเผือก
เท่ากันหมดเลยครับเอาเท่ากันหมดเลย
อืม
สองกรัม
แล้วก็
เท่ากันหมดอย่างละสอง
แล้วก็สบู่เลือดก็สองกรัม
แต่อันนี้ชิ้นเดียวเพราะอันนี้ตัวแรงทำให้คอแห้ง
นะครับ
อืม
อืมดูทุ่งนะครับ
แต่ว่าแต่ว่ามันจะช่วยขยายหลอดเลือดดีมาก
อืม
ขยายหลอดเลือดท่านผู้ชม
และบำรุงหลอดเลือดหัวใจบำรุงกล้ามเนื้อหัวใจหลอดเลือด
อันนี้คือดูทุ่ง
ใช่ทำให้ทำให้หลอดเลือดแข็งตัวพวกนี้ดีมากครับ
ครับ อืมนี่
ทำให้หลอดเลือดไม่เปราะบางทำการหลอดเลือดเปราะบางไขมันก็จะไปเกาะตรงที่เปราะบางตรงที่มันเป็นแผล
อ่าฮะ
แล้วทำให้เส้นเลือดอุดตันนะครับแต่ตัวนี้ช่วยไป
อุดตันหรือว่าแตกไปเลย
ใช่ตัวนี้ช่วยไปขยายหลอดเลือดแล้วและทำให้ไม่ให้ไขมันจับในเส้นเลือดตัวนี้ครับดูทุ่ง
อืมนี่สุดยอด
ครับผม อืม
สุดยอดครับ <laughs> เออ
แล้วก็ไอ้กาวเครือแดงพูดสักนิดหนึ่งอาจารย์กาวเครือแดงเนี่ย
อืม
เกาคอแดงก็ช่วยเพิ่มฮอร์โมนครับเนี่ย
เพิ่มฮอร์โมนอยู่
อืม
เพิ่มเลือดเพิ่มฮอร์โมน
แล้วนะครับ
พวก
ปรับระดับฮอร์โมนเพศชายอยู่แล้ว
พวกที่เป็นวัยทองอ่ะ
อือฮึ
เอาเจ้า
ผู้ชาย ผู้ชายผู้หญิงเป็นวัยทองก็ทำให้หงุดหงิดทำให้อะไรประมาณนี้ครับ
อาจารย์เห็นหน้าผมแดงไหม
แดง
เวลาเนี่ยกินเวลาแต่ว่าผมผมนี่หยุดกินประมาณสองอาทิตย์ได้แล้วนะ
แดงนี่ตากแดดว่า
แดง
วันนี้ตากแดดท่านผู้ชมปลูกสมุนไพรกัน
อันนี้ถ้าใครที่หามเริ่มจะตายอ่ะทานได้ครับ
เออนั่นคุณเอาประทานเลย
เอาท่านผู้ชมเออ
เริ่มตายแล้วไม่ใช่เหรอหำอ่ะ
หามเริ่มไม่ตาย คนถ้าหามคนนี่เราไม่ได้พูดเรื่องลามกนะมันเป็นมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องหลักสูตรของการเจ็บไข้ได้ป่วยนี่เรื่องจริง
เออ
หำ
ได้เรื่อง
ครับ
ผมยังไม่ตายอาจารย์หำ
จริงเลย
หามหามหามตายให้ให้คุณรู้เลยว่าหามก่อนที่จะตายมันเป็นไงรู้เปล่า
ผมยังไม่ตาย
อืม
มันจะแข็งทีแรก
อืม
แล้วมันอ่อนปลายนะหามเริ่ม
อืม
มัน
ตายครับ
นั่นฟังไว้นะ ฟังไว้
แข็งทีแรกอ่อนปลาย
แข็งที่แรกอ่อน
อืม
ใช่ใช่
ปลายก็คือพอจะมีอะไรก็คืออ่อนไปเลย
อ่อนไปเลย
ก็หมายถึงว่ากำลังจะถึงป้ายอย่างเงี้ย
นั่นละ ใช่ครับเพราะฉะนั้นใครใครที่นกเขาไม่ขันเดี๋ยวต่อไปก็เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเลยครับ
อืม อืมนั่นครับโอ
อ๋อ
อันตรายฉี่เป็นเลือด
้
เป็นริ่มเลือดออกมาเลยครับต้องผ่าตัดบางคนเป็นมะเร็งตายเลย
อืมนั่นครับผม
นะนั่นนะครับเราไม่ได้พูดถึงเรื่องลามกมันเป็นเรื่อง
เรื่องจริง
เรื่องจริงในร่างกายของเรา
อืม
เอาอาจารย์อีกตัวหนึ่งคนสัญจรชูก็คือ
อีกตัวนึงเนี่ยอ่ะตัวนี้
อันนี้กำลัง
นะครับกำลังช้างสาร
อันนี้กำลังช้างสารตัวเมีย
อืมอืม
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมได้รับดู
เออแต่มัน ลายไม้มันสวยดีอ่ะ
ใช่
ลายมันสวยนะครับลายมันสวยนะครับ
สวยดีเลย
อันนี้ไม่ขอ
อ่า
กำลังช้างสารตัวเมีย
นะครับ
อืม
อันนี้กำลังช้างสารตัวเมีย
ตัวเมียครับ
สรรพคุณของเขายังไงครับอาจารย์
ก็บำรุงกำลังบำรุงเลือดแก้ปวดเมื่อยนะครับ
คือตามชื่อของเขาก็
ใช่ถูกต้องครับ
บ่งบอกอยู่แล้วเนาะ
ใช่กำลังช้างสาร
มันเป็นมันมันเป็นวงกลมเนาะเวลาเราหั่นเป็นแว่นๆ
อันนี้ตัวเมีย
อาจารย์นี้ไม้เถา
ไม้เถาครับเป็นไม้เถารอ
ไม้เถานะ
โอ้แต่
เป็นไม้เถารอเลื้อย
วงมันก็บอกเป็นอายุของ
ใช่
ของต้นไม้ได้
ครับ
อืม
อืม
เอาอาจารย์ถ้าถ้าถ้า
หนึ่งปีสองปีสามปีอย่างเงี้ย
ถ้าไปปลายของสมุนไพรกำลังช้างสารเนี่ยมันมีรอบวง
เหมือนกันหมดครับเหมือน
น้อยเนี่ยอายุมันก็เท่ากันอยู่แล้ว
ห้า
ไม่ได้เกี่ยวครับเพราะ
เจ็ด
ไม่ได้เกี่ยว
ระวงระวงมันเท่ากันมันอยู่ที่อยู่ที่เนื้อไม้ใหญ่หรือเล็กนั่นเอง
อยู่ที่เนื้ออ๋อความใหญ่
อืมใช่
ใช่ความใหญ่ของเนื้อไม้
ครับ
เออ
ครับ
อืมเอาละก็โอ
กำลังช้างสาร
คืออย่างนี้ท่านผู้ชมถ้าหากท่านใดนะครับที่หำไม่ค่อยแข็งเนี่ยก็คือว่าน้องชายหนอนน้อยเนี่ยแบบว่าตายอย่างที่อาจารย์สุชาติบอกนะครับก็คือว่าหำไม่สู้นั่นแหละก็
เค อืม
พวกพวกพวกที่หำเริ่มตายเนี่ยมันจะน้ำจะน้อย
คือ
รู้เลยครับน้ำน้อย
เอ๊ะจานของผมก็น้ำก็ไม่ค่อยเยอะนะแต่ผมก็กินกาวเครือแดงนะ
ใช่ คือที่น้ำอสุจิมันจะน้อยลง
ของผมเริ่มเยอะขึ้น
มัน
น้ำแข็งที่แรก อ่อนปลายน้ำจีน้อยนั่นแหละครับนกนกเขากำลังจะตาย
นกเขากำลังจะตาย
ว้าวตายแล้วมันไม่มีที่ไป
ใช่ครับ คราวนี้มันก็จะเป็นโรคแล้วครับคนที่นกเขาตายนับเลยสิบห้าปีตายแล้ว
อืม
จริงๆครับจากนกเขาไม่ขันสิบห้าปีตาย
ถ้านกเขาไม่ขันท่านผู้ชมอันนี้ก็คือท่านอาจารย์สุชาติบอกแล้วว่าถ้านกเขาไม่ขันนับอายุของท่านไปได้เลยก็คือสิบ
อ่า
สิบห้าสิบห้าปี
สิบห้าปี คือท่านต้อง ไปนะครับคือกลับขึ้นสู่เมนเลย
เป็นอะไรที่โอ้
นะครับ เพราะอาจารย์พูด
เพราะเพราะไม่นานเดี๋ยวก็เป็นต่อมลูกหมากแล้วแต่มาเป็น
อืม
ต่อมลูกหมากแล้วก็จะมีโรคนู้นโรคนี้แทรก
ตอนนี้เวลาฉี่ออกมามันก็จะอั้นไว้อั้นออกจากการฉี่กับปิดกับปอยฉี่เป็นเลือดฉี่เป็นไงต้องไปผ่าตัดเพราะผ่าตัดก็
เออ
อืม
ตาย
ไปผ่าตัดนู่นนี่นั่นเขาก็เสียบสายยงสายยาง
อืม
หมดแล้วทุกอย่างเลยครับ
อะไรเข้าไปเนี่ยตายเลย
ไม่เป็นโรคเป็นราชมาเสิร์ช
โอ้ อืม
คนเราขาดเด้าไม่ได้เขาว่า
อ่ะฮะ
ขาดเด้าเมื่อไหร่เราเป็นโรคเมื่อนั้นเลยอ่ะเรื่องจริง
เออเออชิบหายแล้วเออมึงอ่ะมึงอ่ะ มึงไม่มีที่เด้า
เอาแล้วแล้วเราจะให้เราเด้าตรงไหนก็คือว่าต้นกล้วยก็เยอะอยู่นะ
ใช่
<laughs> นี่แหละครับคือเป็น
เด้าแดดเด้าลม
เป็นเอ่อทั้งสรรพคุณดีๆแล้วก็พูดกันเล่นแล้วก็ความรู้
ธรรมนะ
อืม
แล้วสมุนไพรสมัยก่อนนะ
ครับ
ชื่อแต่ละตัวนี่อับปีหมดเลยเพราะว่าไม่มีกระดาษจดนะครับชื่อให้ชื่อชื่อให้จำจำง่าย
<laughs>
คือพูดง่ายๆ
อ่า
ใช่
ว่าสมุนไพรที่อาจารย์พูดถึงว่าชื่อแต่ละชื่ออัปรี
ครับ
อย่างเช่นนะครับ
หมอหมอยสาวแก่อย่างเงี้ย
หมอยสาวแก่แตด
อืม
ใช่
ระเบิดอย่างเงี้ยท่านผู้ชมโอ้โหแบบ
แต่ ใช่ แต่มันเป็นมันเป็นชื่อ
กว่า
กวางหีแฉะอย่างเงี้ยแบบ
ให้จำง่ายอ่า เป็นชื่อให้จำง่าย
คือเขาพูดเลย
เครือแตดยืดอย่างเงี้ยครับ
เครือแตดยืดท่านผู้ชมโอ้
ใช่
โอ้
คือเรียกให้จำง่ายแต่จริงๆมันไม่มีในตำราใช่แต่คนหมอยาโบราณจะเรียกไปให้ติดปากนั่นเอง
อืมคือให้ติดปาก อืมเพื่อจะได้จำง่ายเนาะ
อ๋อ ก็คือเขาจะเรียกจำง่ายอ๋อหมอโบราณนี่ก็สัปดนเนาะ
ใช่ ธรรมดาครับ
<laughs> เอานี่แหละครับผม
ท่านผู้ชม
เรื่องลามกคืองานของเรา
สูตรเด็ดๆสูตรดี
เรื่องลามกคืองานของเราท่านผู้ชม
ๆแล้วเขา
ดีดีกว่าเรื่องชาวบ้านคืองานของเรานะ
ของเขา เออ
<laughs>
อาจารย์
อืม
เรื่องนี้ใครๆก็บอกว่าโอ้ยช่องโจฮักนะสารคามช่องคนสัญจรชาแนลเนี่ยเป็นเอ่อช่องอาจารย์สุชาติเนี่ยนะรักสมุนไพรเป็นช่องเซ็กจัด
ใช่
ไอ้สามช่องนี้นะ
เออสามช่องนี้แต่จริงๆแล้วนะท่านผู้ชมว่า แล้วมีคนใดที่ปฏิเสธโรคพวกนี้ได้เอา
ใช่ใช่ครับถูกต้อง
ถามจริง
ไม่ได้ครับไม่มีครับคือ
อ่า
มนุษย์เราเกิดมาก็โลกพวกนี้แหละ
จัดว่าเป็นปัญ
ไม่ไม่ไม่งั้นก็ไม่มีมนุษย์โลกหรอกครับ
เป็นปัญหาในเตียงในครอบครัวเลยล่ะ <laughs> อ่าสรุปครับผม
เอาอย่างนี้ท่านผู้ชมผมผมก็สรุปให้ท่านผู้ชมได้รับชมว่า
ครับ
สมุนไพรอยู่ในตำรับนี้ก็เป็นสมุนไพรที่นะครับตำรับชื่อว่าเจ็ดประจันบาน
ครับผม
นะครับ ออยู่ในตำรับของอาจารย์สุชาตินะครับก็ผมก็จะมีเบอร์โทรให้นะครับก็
อ่ะ
ถ้าใครถ้าใครถ้า
โทรคุยกับอาจารย์ได้เลย
ถ้าใครที่หามตายไม่กินก็เจ็ดป่าช้าแล้ว
อ่า
<laughs> โอ
มันเจ็ดประชาเลยเหรอ
้ มาแรงมาแรงอาจารย์มาแรง
อ่า ก็สมุนไพรแต่ละตัวพวกผมก็จะพูดกันไปนะท่านผู้ชมก็อ่าอย่าซีเรียสนะครับแต่ว่าถ้าหากท่านใดนะครับที่หำไม่แข็งหรือน้องชายไม่แข็งแรงนะครับแล้วก็มันอ่อนปวกเปียกแล้วตายมานานเนี่ยนะก็คือนับไปเลยสิบห้าปี
ก็ทุกตัวที่เราพูดไปเนี่ยสามารถศึกษาข้อมูลกันเองได้มีข้อมูลอยู่แล้วที่เราพูดไป
ครับ คือคือจะเป็นชุดหรืออะไรนี่ส่วน
ที่เราพูดไปสามารถไปหาข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตอะไรได้หมดเลย
ใช่
นะฮะ
ตามพจนานุกรมมีบอกหมดทุกอย่างเลยครับที่พูดไป
ได้หมด อืม
ครับผม อาจารย์ครับเอไออย่างอ่าหัวข้าวเย็นโบราณเนี่ยข้าวเย็นใต้เนี่ย ในนั้นมีไหม
ในพจนานุกรมเหรอครับ
เออ
ไม่น่าจะมีมีแต่ค้อนกระแตครับ
อืม
มีแต่ค้อนกระแตท่านผู้ชม
อ๋อชื่อ
ใช่ไปไม่ถึงหมอยาวครับ
ไม่ทันใช่ไหม
พจนานุกรมสารานุกรมอะไรต่างๆไปไม่ถึงหมอยาท่านผู้ชม
คือบันทึก บันทึกไม่ทัน
เพราะหมอยาเข้าป่าหมอยาเข้าป่าพจนานุกรมไม่ได้เข้าป่านะครับพจนานุกรมไปจดจำใครตามหมอยา
อืม
ตามหมอยา
ต้องครับ
เออแล้วก็มาวิจงวิจัยว่าอย่างนั้นอย่างนี้นั่นโน่นนี่นั่น
แล้วหมอยาจะบอกหมดเหรอ
แต่ไม่หมดหรอกครับ
อืมนี่
แล้วคนสมัยก่อนห่วงวิชามาก
อืมใช่ใช่ใช่นี่แหละครับ
ครับ
สุดยอด
แล้วนี่เราก็ไม่ได้ห่วงวิชานะเราก็มาบอกกันนะว่า
ไม่ได้ห่วงครับ
คือบอกมีอะไรก็มา
ไอ้นี่อันนี้นี่คืออะไร
โทรมาสอบถามกัน
นะครับ
อืมนะครับ
ผมว่านะอาจารย์
สมัยก่อนแม่แม่ทำยาแม่ทำสมุนไพรให้กินเนี่ยโอ้โหเหม็นมากวิ่งหนีเป็นหวัดเป็นไข้นะครับ
อืม อืม อืม
แม่เก่งสมุนไพร
วิ่งหนีแต่หารู้ไหมว่ามันเป็นในการสมุนไพรบำบัดรักษาให้
ใช่ ครับ
อืม
หายได้จากโรคนั้นๆ
ครับ
นะครับ
สมุนไพรถ้าคนทานนะถ้ามันจะผิดจะแพ้
อืม
หนึ่ง
อืม
ยาอมหรือว่าอมฮอนพวกนี้ก็ได้
อืม
อืมเอาละในนี้มี
เพราะเพราะว่าปริมาณเกินไปไงบางคนและสมุนไพรเนี่ยสมุนไพรทานเนี่ยอย่าเคี่ยวจนเกินไป
มีอะไรแถมท้ายอยู่ป่ะ อืม
เพราะฉะนั้นจะมาโทษสมุนไพรไม่ดีก็เพราะการต้มทานของคุณไม่มีไม่ไม่มีจังหวะการในการต้มไม่รู้จักการต้มต้มยังไงเนี่ย
อืม
พอน้ำเดือดแล้วก็เอาลงเลยนะครับเอาลงเลยนะครับ
ถูกต้องครับ บางคนเคี่ยวเคี่ยวจนแห้งแล้วมาโทษสมุนไพรคุณโทษที่ตัวคุณโทษการปฏิบัติของคุณมากกว่าการทานสมุนไพร
อืม นี่ สุดยอด
เอออาจารย์มีคำถามนิดนึง ผมก็เจอบ่อยนะ
อ่า
โรคไตเขากินได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ครับ
พวกบำรุงกำลังกินไม่ได้นะ
ไม่ได้กินได้กินได้ก็น้อยมาก
ไม่ได้ โรคหัวใจ
ได้ครับ
ได้โอเค
โรคหัวใจได้เพราะพวกนี้มันจะขยายหลอดเลือดอยู่แล้ว
อืม
เอ่อโรคตับ
โรคตับไม่ได้
มะเร็งตับ
มะเร็งตับไม่ได้
ไม่ได้เหมือนกัน
ก็
มะเร็งตับก็จะต้องไปอีกสูตรหนึ่งแต่ในในส่วนนี้ก็มีมีตัวตัวช่วยมะเร็งตับแต่บางตัวมันมีฤทธิ์ไงครับ
อื
อ๋อบางตัวมันมีฤทธิ์อ้าวนี่แหละเราก็จะมาถามกันเกากินได้ไหมอาจารย์
มนี่ครับ
เกากินได้ครับ
อ่าเพราะว่าผมเป็นเกาอยู่
อืม
ใช่เขากินได้มันช่วยขยายหลอดเลือดครับเกา
แล้วนะครับ
เดี๋ยวเราเราต้องเอาไป
อืม
ลดลดกรดยูริกพวกนี้ครับ
หัวหนึ่งแหละเก้าเนี่ยต้องเอา
อือหือ
ใช่
ไปละ
เกา
อาจารย์ทีนี้การการการต้มกินเนี่ยอ่าเช้าหนึ่งแก้วเย็นหนึ่งแก้ว
อืม
ครับ
รู้ไหม
ได้ครับถ้าคนกินแล้วไม่ขึ้นก็เอาไม้ทุบเลย
นะครับ
เออมา
<laughs> ใครกินแล้วเขาไม่ขึ้นแล้วเขาไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เอาไม้ทุบเลย
<laughs>
อาจารย์มันมันมันผมอย่างผมก็กินหลายๆตำรับมานะอย่างของ
อืม
ครับ
อาจารย์ก็มากมายนะครับบางทีก็สามสี่ตัวที่ผมมาต้มกินแค่สามสี่ตัวนี้ผมก็
ยามันอยู่ที่ใครจะเก่งไม่เก่งมันไม่ได้เกี่ยวมันอยู่ที่คนจะจัดเป็นตำรับของใครแต่
จะจัดเป็น
ใช่
ของใครเป็นของมัน
อ
ครับ
ื
และยาหมอหมอยาแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ
ม
อืม
แต่ละคนแล้วแต่คนความรู้ของแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่
ครับใช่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 
ครับ
แต่ก็ตัวยาคล้ายๆกันนั่นแหละครับอยู่ที่ว่าการปรับการปรับเปลี่ยนดัดแปลงนั่นเองว่าเป็นยังไง
คือ
วันนี้นะครับโจฮักนะสารคามคนสัญจร Channel และช่องรักสมุนไพรนะท่านผู้ชมถ้าหากท่านใดนะครับที่มี สมุนไพร หัวข้าวเย็นใต้โบราณ
อืม
โชว์ในคลิปได้เลยนะครับจะเป็นจะลอกไปเลยก็ได้
หัวหัวนี้ประมาณยี่สิบกว่าโลครับ
อืม ใช่
ไม่คือความยาวของเขาแต่นี่ไม่ถึงอันนี้ประมาณสิบโล
อ่า นะครับ
อันนี้หักออกมาแล้วเนาะ
หักแล้ว
นะครับผม
อืม
ถ้าใครอยากลอกคลิปนี้ก็ลอกไปเลยนะครับให้มาโชว์กันเลยนะครับว่ามีสมุนไพร
อืม
หัวข้าวเย็นใต้โบราณเหมือนพวกผมหรือเปล่านะครับถึงโจจะหยุดไปคนสัญจรจะหยุดไปแต่ว่าด้วยภารกิจที่เราเข้าป่ากัน
ครับ
นะครับแล้วก็ มาช่วยอาจารย์สุชาติในการขุดสมุนไพรโบราณเนี่ยท่านผู้ชมวันนี้ตากแดดทั้งวัน
อืม นี่ครับ
อันนี้พวกเม่นกินเราเราไม่ให้คนฆ่าเม่นนะ
นะครับ
นี่นี่นี่ที่หักมาแล้วเนี่ย
ครับเพราะว่าให้เขากินไปไม่เป็นไร เม่นกินก็ช่างเขาไป
อืม
อืม
เยอะเม่นเยอะครับไม่มากินเราก็ปล่อยให้เขากินไปไม่เป็นไรครับ
ครับ
ก็บ้านอาจารย์ก็เอ้ยไร่อาจารย์ก็อยู่ติดป่านี่
ครับ ติดปลาครับ
อืม
เออติดป่า
ใช่ครับเขามากินเขาช่างเขาไม่เป็นไรครับเขากินกินได้หมดกินแค่หน่อยเดียว
โอเค
คือก็ก็แท้ๆตามภาษาเนาะ
เพราะเม่นเขาจะกินเขาจะไม่กินตัวเดียวเขาจะกินตัวนั้นตัวนี้ตัวนั้นตัวนี้เป็นสมุนไพรครับกินกอยบ้างกินหัวข้าวเย็นบ้างกินไอ
โอ้หลายตัว
ไอไอไอ
หลายอย่าง
หลายอย่างครับ
หลายอย่างนิดๆหน่อยๆ
อืม
กินพวกเสี่ยวเสี่ยวเสี่ยวโผกินอะไรเพิ่มอะไรเขาจะกินพวกนี้กินแต่กินแต่ว่านเม่นนะครับ
อ๋อ
อืม
อาจารย์ที่นี้วินัยในการกินนะ
ครับ
เช้าเช้าหนึ่งแก้ว ก่อนอาหารใช่ไหมอาจารย์
ครับหลังอาหารหลังอาหาร
หลังอาหาร
ครับ
หลังอาหารนะท่านผู้ชมหลังอาหารประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเนี่ยทีนี้ด้วยการกินเนี่ยผมอย่างอย่างผมจะยกตัวอย่างเนี่ยกินสักสักห้าวันแล้วผมจะหยุดสักสามวัน โอเคไหม
กิน กินกินอาทิตย์หนึ่งเลยครับ
กินอาทิตย์หนึ่งเลยท่านผู้ชม
มันเสียของครับกินน้อย
ผมกินน้อยๆเสีย
อืม
ๆเสียของครับอุตส่าห์ต้นพาไปจะเป็นต้นเป็นหวยเราได้ไปสิบปียี่สิบปีเรามากินแค่กินเล่นๆไม่ได้ครับเอาจริงจัง
ของ นะฮะ ถ้างั้นกินหนึ่งอาทิตย์นะท่านผู้ชมแล้วก็หยุดไป
ใช่
สองถึงสาม วันแล้วก็ค่อยมากินต่อได้นะครับ
อืม
เป็นอย่างนั้นอ่า
นี่
สมุนไพรในการบำรุงร่างกายนะครับเจ็ดประจำบาน
ใช่ เจ็บแต่ว่าแต่กินก็ต้องถามเมียเมียจะให้หรือเปล่านะกินไปเมียไม่ให้ก็ตายแล้วคันนี้
อ๋อ
ก็ไม้ทุบไปเลย
เอออาจารย์เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็คุยขำๆกันนิดนึง
อืม
ครับ
อืม
อ่าที่ออกคลิปคลิปกันเนี่ยนะครับ น้ำมะพร้าวเนี่ยเป็นอย่างในคลิปไหม
อืม
นะก็มีส่วนครับมีส่วนแต่มันไม่เยอะขนาดนั้นแหละครับ มันอยู่ที่ท่าของคนมากกว่ามันอยู่ที่
อืม
แปลว่าแปลว่าผู้ชายคนนั้นน่ะแล้วกับผู้หญิงคนนั้นน่ะไอความต้องการเนี่ยมันอาจจะมากเกินกว่ากันแต่ว่าก็
ฮอร์โมนของคน ใช่ครับอันนี้อัน
อืม
ต้องการอยู่นะ
อันนี้ฮอร์โมนเขาดี
ฮอร์โมนเขาดีอ๋อ
อ๋อแล้วแต่คน
แล้วแต่คน
ฮอฮอร์โมนเขาดีท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้มะพร้าวนี่ขายดิบขายดี
แล้วแต่คนแล้วแต่คน
ครับ
นะครับแต่
บางคนบางคนปั๊มต้นกินยันยอดเลย
เออ
<laughs>
ไม่ได้
คือบางคนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันไปตามกระแสนะท่านผู้ชมตัวก็ก็ให้พึงควรระวัง
แต่แต่ว่าคนที่เป็นโรคไต ไม่คนเป็นโรคไตกินน้ำมะพร้าวไม่ได้นะครับ
อ๋อคนเป็นโรคไตกินน้ำ
อืมนี่
ใช่
มะพร้าวไม่ได้นะท่านผู้ชม
น้ำมะพร้าวเป็นกรดนะครับ
มีป้า
อาอาจารย์
เป็นใช่แล้วครับฤทธิ์เย็นเป็นกรด
บางคนเป็นเบาหวาน
ไม่ได้
กินน้ำมะพร้าว
เบาหวานขึ้น
อืม อืม
แต่ก็มาโกหกผมเนี่ยนะ
กลายกลายเป็นกลายกลายเป็นว่าหามขึ้นกลายเป็นหามตายครับเนี่ยเพราะเบาหวานมันขึ้นไง
หลายคนเนี่ย เออ
เพราะเบาหวานมันกินเลือดกินเนื้อแล้วนะครับกินข้างในเรียนตายทำให้เลือดเสียทำให้เลือดจางไปหมดเลยครับกินยันกระดูก
<laughs> ครับ อ่า
คนที่มีดากใหญ่ดากเหี่ยวหมดเลยครับเบาหวานกินหมดเลย
อืม
นะหามเหิมไปหมดครับเนี่ยเอาเหลือกินก้อยก็มีเพราะเบาหวานมันกินเพราะฉะนั้นเราอย่าไปกินของที่มีรสกรดของที่มีรสหวานพวกนี้ครับไม่ได้
อือฮึ
ครับนี่
โรคหัวใจก็พอกินได้นะครับก็ไม่ได้กินบ่อยโรคไตก็กินไม่ได้
น่า
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลยสำหรับในตำรับเจ็ดประจันบาน
อืม
ครับ
ก็มีอะไรผมก็จะเอาเบอร์โทรไว้ที่หน้าจอนี่แหละ
กินได้กินได้แค่เล็กๆน้อยๆแต่กินเยอะไม่ได้จริงจังไม่ได้ครับคนเป็นโรคไต
นะครับ อ่าฮะ
อ๋อก็เป็นโรคไตนะ
ใช่ครับ ใช่
เป็นอย่างนั้น
ครับโอเค
โอเคนะครับถ้าหากท่านใดที่กระดอตายหรือหนอนน้อยตายเนี่ย
คอมเมนต์มาได้ครับผมสนใจ
นะครับ เออ อย่างที่ท่านอาจารย์สุชาติบอกว่าถ้าหนอนน้อย ถ้าหนอนน้อยตายหรือกระดอตายเนี่ยท่านผู้ชมนับไปเลยสิบห้าปีก็คือคุณต้องตายอ่ะ
ใช่
อ่าคุณต้องตายด้วย
อ๋อชิบหายแล้ว
แล้วก็จะมีสาเหตุต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นต่อมลูกหมากโตมะเร็งต่อมลูกหมากอะไรเยอะแยะแทรกซ้อนเข้าไป
ยัง
ใช่เพราะว่า
เช้ายังแข็งอยู่ยังไม่ตายง่ายใช่ไหม
ไม่ตายไม่ตายครับถ้ายังแข็งอยู่ไม่ตายครับ
แต่ถ้ากลางคืนดึกๆเลือดอะไรของผมแข็งอยู่นี่ไม่เป็นไรใช่ไหมอาจารย์
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรกันได้ครับ
ไม่เป็นไรนะ
อืม
ครับแต่ถ้ามันถ้ามันตายเอาไม้ทุบเลยครับ
<laughs> เอาครับผมนี่ครับ
โอเคนะครับเราก็มาพูดตำรับเจ็ดประจันบานก็ติดต่อเบอร์โทรอาจารย์สุชาติได้เลยนะครับว่าถ้าหากท่านใดอยากเพิ่มพละกำลังที่หนอนน้อยตายมานานนะครับ
<laughs> สุดยอด ครับผม อืม
ใช่
แล้วก็ตัวเองไม่จะตายไปด้วยเนี่ยนับอายุไปได้เลยนะครับก็ติดต่อเบอร์โทรอาจารย์ได้นะครับว่าต้มยังไงกินยังไง
ครับผม อืม
สั่งยังไงนะครับ
ครับผม
ก็ปรึกษาท่านได้เลยนะครับอาจารย์สุชาติช่องรักสมุนไพร
ครับผม อืม คนสัญจร Channel ครับผม
ครับ
โจฮักนะสารคามนะครับ
ครับผม
โจจวดอย่างเดียว
<laughs> โอเคครับ
สวัสดี
โอเค
ผม
ครับ
ครับสวัสดีครับผัม
สวัสดีคร บ